วันนี้พาเพื่อนมาดู UPS นะครับ ลูกค้าบอกว่า เอาไปใช้งานเกินเกินไฟไฟเข้าเกินนะครับ เขาใช้ สิบสอง โวลต์แต่ว่าไปผิดพลาดนะครับ ต่อ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้ามานะครับ ใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ ยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับ ใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วทีนี้เนี่ย อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ปกติก็ใช้ สิบสอง โวลต์มาเรื่อย วันนั้นผิดพลาดนะ คีบผิดว่าต่อไป มันก็เลยพัง มีอะไรแตกนะข้างในนะครับ ได้แกะดูแล้วว่างั้นนะครับ ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อน ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะอยู่นี่นะ แต่ตัวนี้แบตเตอรี่ได้ถูกเอาออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อืม แล้วอะไรแตกมันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้นี่ไง โอ้นี่ไงนะครับ โอ้โห อะไรแตกนี่เลยนะครับ แตกตรงนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ ขยายหน่อยนึงนะครับ นี่เนาะ แตกนะครับ แต่มันต้องเช็คดูด้วยนะครับว่าทั้งสี่ตัวเนี่ย แตกหมดทุกตัวไหมนะครับ ช็อตหมดทุกตัวมีปัญหาไหมนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าตรวจเช็คแล้วเนี่ย ถ้ามันปกติดีก็เอามาใส่ก็แค่นั้นละนะครับ แต่ในกรณีนี้นี่เห็นแตกแล้วชัดเจนแล้วเนี่ยนะ อ่า เวลาเสียงแตกมันจะดังแบบไหน แปะ <laughs> ไม่ใช่เป็นหม้อแปลงแบบนี้นะครับ ตัวนี้เขาตั้งใจว่าเป็นเครื่องสำรองไฟนะครับ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ในความหมายเนาะนะครับ เครื่องสำรองไฟก็คือใช้งานไม่กี่นาทีก็ก็พอก็จบนะครับ พอที่จะ save งานได้นะ พวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เขาก็เลยออกแบบมาเป็น sink ระบายความร้อนตัวนี้มันไม่ค่อยใหญ่โตนักนะครับ ไม่เหมือนไม่เหมือนกับว่าตั้งใจเป็นอินเวอร์เตอร์นะ ถ้าตั้งใจเป็นอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็ต้องมีพัดลมด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ตั้งใจเป็นอินเวอร์เตอร์เนาะ ก็ตั้งใจเป็นเครื่องสำรองไฟ อาจจะสำรองได้ ห้า นาที เจ็ด นาที สิบ นาที สิบ นาทีก็หรูแล้วนะพูดถึงเนาะนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เช็คก่อนนะครับ ตัวไหนมันเสียนะ เพื่อจะสังเกตนะครับว่าในส่วนนี้เนี่ยนะครับ มันจะแตกไปตัวหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้แตกหรือเปล่าเดี๋ยวงัดดู โอ้ตัวนี้ก็แตกด้วย แตกแตกด้วยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถอดออกมาเดี๋ยวจะเห็นนะ มันแตกนะครับ สายตามองเห็นนะครับ แตกนะครับ นี่แตก ตัวนี้แตกชัดเจนนะ ตัวนี้ก็แตกอยู่นะครับ แต่แต่มันมันจะถ้ามองลงด้านนี้ไม่เห็นเป็นแตกนะ แต่มองด้านข้างแตกนะครับ ตับแตกนะครับ เวลาจะถอดนี่ผมจะถอด ออกมาทั้งสี่ตัวเลยนะครับเพราะว่า เขาต่อในลักษณะที่ว่าเหมือนกับจะเป็นแทบจะเป็นการขนานกันเลยนะ เนี่ยสองตัวเนี่ยก็เพียงแต่มีแต่ R ที่ขาเกตเท่านั้นนะ <laughs> ที่เขาไม่ได้ขนานไว้ มี R จำกัดกระแสอยู่ตัวหนึ่งนะพูดถึงเนาะ นี่ครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ต้องถอดด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องต้องเช็คทั้งสี่ตัวเลยนะครับตัวนี้ มีโอกาสพังนะครับถ้าไม่พังก็ใส่กลับคืนไปแต่ถ้าพังก็เปลี่ยนออกใหม่เนาะ อ่า ซิงค์จะเล็กๆหน่อยนะครับ ยู พี เอส เป็นแบบนี้นะ โอ้ต้องสุดยอดแน่ๆเลยนะครับเดี๋ยวถอดก่อนเด้อแบบนี้เด้อ นี่เวลาถอดนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ลายวงจรหน้าเดียวนี่แหละนะครับตัวนี้จะง่ายๆหน่อยไม่ยากนะครับตัวนี้ไม่ยากเพียงแต่ให้ความร้อนสามขาแค่นั้นเองนะ แล้วเราก็ทำการงัดมันงัดมันอย่างนี้นะ นี่นี่นี่ เอามือเรางัดงัดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง โอ้ยมันแตกแล้วพี่น้องเมื่อท่านเองงัดแห้งซ้ำแตกละ มันแตกแล้วนะครับนี่ให้ความร้อนก่อนแล้วดึงออกมาโอ้มันแตกแล้วตัวพี่น้อง แตกแล้ว <laughs> ช่วงนี้ทำงานสบายๆนะครับนี่นี่ นะครับนี่นี่นี่โอ้ยข้างในข้างในข้างในสวยมากนะครับข้างในสวยมากเลย โอ้แตกแบบสวยเลย นะครับ ช่วงนี้ผมทำงานสบายๆนะครับไม่ต้องมีเพื่อนมานะครับนะโอ้ดีจังเลยแต่ก่อนนี้เพื่อนมาบ่อยนะครับ ต้องบอกให้กลับอยู่เรื่อยเลย มันรบกวนช่างนะครับนะ ช่างจะอัดวิดีโอให้เพื่อนดูก็ไม่ได้นะครับคาเพื่อนมาบ่นให้ฟัง <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วสบาย ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย นี่นะ นี่เลยสวยงามนะครับโอ้โหนี่นี่นี่ โอ้ โหนะครับนี่เลยโอ้ทำไมมันสวยอย่างนี้ นะครับ นี่เลยโอ้โห เยี่ยมยอดจริงๆนะครับนะ มันคงแตกแปะเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โห เยี่ยมสุดๆเห็นไหม ถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนต้องวัด ก็คงไม่ต้องวัดเนาะ <laughs> โอเคนะครับเสียแน่นอนแล้วสองตัวด้านนี้อีกสองตัวด้านนี้ก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยวถอดออกมาก่อน <laughs> นี่เลยนะครับคาดว่าจะเหลืออยู่สองตัวนี้นะครับก็คงจะต้องตรวจสอบโดยการใช้มิเตอร์มาวัดดูนะครับ มาดูว่ามอสเฟตเสียไหมนะครับนะสองตัวนะครับขึ้นข้าง สลับขา อืมขึ้นอย่างนี้เนาะ นะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้เอาสีแดงมาแตะหน่อยให้มันลงเออลงเว้ยลงอยู่นะครับ นะครับดูนะ อย่างนี้นะครับเอาสีดำมาแตะ ต้องขึ้นนะที่กลับไปวัดที่เดิมเออตัวนี้ดีอยู่นะ โอเคเลย ตัวนี้อีกนะครับ ขึ้นข้าง สลับขา ไม่ขึ้นโอ้ขึ้นข้างอยู่ เอาสีแดงมาแตะขาเกตให้มันลงโอ้มันลงแล้ว สีดำมาแตะที่ขาเกตบ้างกลับไปวัดตรงเดิมขึ้นโอ้ดีอยู่นะครับ ดีอยู่นะ มันดีอยู่แบบนี้ นะครับ ก็เอา มอสเฟต ตัวที่มันดีอยู่แบบนี้ใส่เข้าไป ใส่ตรงไหนอ่ะทีเนี้ย ใส่ตรงเดิมเหรอไม่ต้อง ใส่ตรงที่มันแตกข้างหนึ่งตัวไม่แตกข้างหนึ่ง ใส่ตรงนี้ตัวหนึ่งใส่ตัวนี้ตัวหนึ่งให้เครื่องมันทำงานได้พอเครื่องมันทำงานได้เราก็เอา มอสเฟต ตัวใหม่เรามาใส่ เพิ่มเข้าไป นะ อย่างนี้ล่ะนะครับ ทาซิลิโคนไหมไม่ต้องเนาะเพราะว่าตัวนี้เขาไม่มีแผ่นรองนะครับ เขาไม่ได้ใส่แผ่นรองมานะครับ ก็คือ การติดตั้ง มอสเฟต ตัวนี้เนี่ย มันไม่มีมันไม่มีแผ่นรองนี่ไงครับไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการระบายความร้อนเขาเนี่ย มันต้องดีแน่ เอาดีมองใดมันไม่ได้ใส่แผ่นรองมานะครับเขาไม่ได้ใส่มา เพราะว่า เอ่อไอตัวแผ่นรองเนี่ยมันจะ ทำให้การระบายความร้อนไม่ค่อยดีนะพูดถึง เอาแล้วทำไมเขาต้องใส่มาเขาใส่มาเพื่อป้องกันการลัดวงจรนั่นเองครับ เพราะว่า แผ่นรองก็คือการกันช็อต จากด้านหลังของอุปกรณ์เนี่ย ที่มันเป็นขาอุปกรณ์อยู่เพราะว่ามันไม่ใช่หลังดำไงครับ เพราะว่าขาอุปกรณ์เนี่ยขาตรงกลางมันเนี่ยมันจะต่ออยู่กับแท่นเนี้ยเนี่ยครับ นี่ไงเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ นะครับในลักษณะนี้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วขาตรงกลางกับขารูน็อตเนี่ยมันอันเดียวกัน เวลาไปติดตั้งเวลาไปใช้งานร่วมกับตัวอื่นเนี่ย เออซึ่งซิงค์มันลงกาวอยู่แล้วนะครับมันก็ต้องมีการ ใส่แผ่นรองนะครับแต่ตัวนี้เขาไม่ได้เอาแผ่นซิงค์เนี่ยลงกาวนะ ไม่รู้ว่าลงอยู่หรือเปล่าแล้วแต่วงจรนะพูดถึงเนาะ ครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็ผมก็ไม่ทาซิลิโคนก็ได้นะครับ อันมันไม่น่าอื่นหรอก ประหยัดประหยัด อันบอกมาหลายๆเนี่ยประหยัดซะนี่ นี่เห็นไหม นั่นนะครับเอาให้แน่นเท่าใดก็ได้พี่น้องเอ้ย น็อตตัวนี้มันดีหน่อยนะ มีแหวนสปริงด้วยนะครับ นี่นะครับทำแบบนี้นะ เดี๋ยวบัดกรีก่อนนะ อ่าก็ใส่เข้าไปแล้วก็ทำการบัดกรีนะเนี่ยนะนี่แล้วทีนี้มันก็จะมีมอสเฟต สองตัว นะครับโอ้อะไรเนี่ย นะครับมีฟิวด้วยตัดไม่ทันนะครับ แล้วก็ต่อไฟเข้านะครับทีนี้ก็ลองเครื่องนะถ้าเครื่องทำงานได้ก็ใส่มอสเฟตเพิ่มเข้าไปแค่นั้นเอง นี่สายเนาะ ไม่มีอะไรทำก็หนีบหูเล่นได้นะครับเนี่ย ผมลองแล้วนะครับ จี๊ดจริงๆเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวเอาไฟมาลองกัน ก็กะว่าจะต่อไฟ สิบสอง โวลต์เข้ามานะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ย ผมก็จ่ายมา สอง แอมป์ก็พอแล้วนะครับ ในการทดลองใช้งานนะ ทดลองก่อนนะครับ จะยังไม่ต่อ แบบแอมป์สูงเข้ามานะ เอาแค่นี้ก่อนนะ ต้องกดแช่ไว้เนาะ เออ ติดแล้วนะเนี่ย <laughs> เป็นแบตเตอรี่อ่อนนะครับ ไม่พอเลย สองแอมป์ผม โอ้ นี่ไง นี่ไง อ๋อ โอเคนะ นี่ครับ ไฟเข้าแล้วนะครับนะ ไฟเข้า มันอยู่ใกล้ ใกล้ กล้องเกิน อ่ะ มาดูว่ามีไฟออกไหมนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เอามิเตอร์มา มาวัดหน่อยว่ามันมีไฟออกมาไหมอย่างไรนะ ขอแต่มันมีไฟออกมาก็รู้เรื่องว่ามันทำงานได้เนาะ โอ้ ไม่เห็นออกเลย ทำไมไม่ออกเนาะ อ้าว เครื่องมันดับ อืม เปิดใหม่นะครับ สายมันหลุดหรือไงเมื่อกี้ โอ้ นี่ไงออกมาแล้ว โอ้โห ออกมาแล้วเนี่ย เออ นะครับ ก็รู้ว่า เออ สลับสายดูด้วยนะพูดถึง สลับมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ โอเคเนาะ วงจรมันน่าจะทำงานได้นะ นะครับ แต่มันก็ตัดไปแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ ไฟมันคงไม่พอ นะครับ เดี๋ยวเอามอสเฟตใส่นะครับ ไฟมันคงไม่พอนะ ผมก็คงจะต้องเอามอสเฟตใส่เข้าไปอีกนะครับ แล้วทีนี้ก็ ค่อยป้อน ไฟเข้ามาทดสอบ แล้วทีนี้ก็เอาไฟที่มีกำลังแรงขึ้นใส่เข้าไป เนี่ย มอสเฟตนะครับ มอสเฟตเบอร์นี้นะ เอส ดับเบิลยู ห้าศูนย์ เอ็น ศูนย์หก นะครับ มอสเฟตก็ใส่เข้าไปให้มันครบ นะครับ ครบแล้วก็ ต่อไฟเข้าแล้วบาดนี้ ไฟก็เอาวัตต์แอมป์สูงๆอะไรมาใส่หน่อยนะครับนะ แอมน้อยไม่พอกินอีก ก็เปิดเครื่อง UPS นะครับ พอดีเครื่อง UPS ตัวนี้มันต้องกด มันต้องกดแช่เนาะ เออกดแช่ไว้นะครับ มันก็จะติด นะครับ ติดแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ นะครับ ก็เอาหลอดไฟมาต่อ มันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเห็นแสงไฟไหมนะครับ โอ้ ติดเป็นไฟแล้ว นะครับ แล้วที่นี่ก็เอา อะไรอะพวกสว่านพวกอะไรมาลองกดๆดูหน่อยนึง เอาอะไรมาเสียบๆดูหน่อยนึงนะ ก็เป็นอย่างนี้ละนะครับ ในส่วนของ UPS เครื่องนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะนะครับ โอ้ ตัวนี้มัน บอกแบตเตอรี่บอกโหลดด้วยนะ เออ มันทำงานได้จริงหรือเปล่า มาดูกันนะ บอกโหลดด้วย เวลา เวลาดื่มไฟนะ เวลามันดื่มไฟเนี่ยมันจะ โหลดมันจะชี้บอกมันจริงป่ะ ดูนะครับ เว้ย สายกันอะไรเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลามันดื่มไฟนะครับนะ ดูนะครับ โอ้ ใช้งานได้ไหมดูนะครับนะ เวลา เวลาผมกดใหม่ มันจะดื่มไฟเยอะเลย <laughs> มวนไหล เอาพอแล้ว ก็ใช้งานได้นะครับเพื่อนๆ ใช้งานได้ ตัวนี้ก็คือ UPS นะครับ ตั้งใจให้เป็นเครื่องสำรองไฟนะ แล้วก็ผู้ใช้ก็มาประยุกต์ใช้งานในรูปแบบให้มันเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ถามว่าใช้งานได้ไหม ใช้งานได้ ดีไหม ดีระดับหนึ่งอยู่นะ แต่ถ้าใช้งานไปนานๆหน่อยสิ ระบายความร้อนมันก็จะร้อนหน่อย เปิดฝาดิล่ะ <laughs> พัดลมมาเซ แล้วแต่จะ ดี ไอ วาย ปะนะ นะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปแล้วนะ กับอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้ โอ้ ดังดีเว้ย โอเคนะครับ เดี๋ยวเป่าฝุ่นหน่อยหนึ่งก็จบ โอเคครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สอบง่ายเถอะวะ